สวัสดีครับ วันนี้เจอพี่แมนเหมือนเดิมนะครับมิสเตอร์แมนนะครับนี่หลังจากพี่แมนลงคลิปครั้งที่แล้วนะครับเป็นเรือกล้วยนะครับก็มีหลายคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์มาถามพี่แมนว่าพี่แมนหนูไม่มีผมไม่มีต้นกล้วยนะครับพี่แมนก็จัดให้เลยนะครับนี่จะเป็นเรือไม้ไอติมนะครับนี่ จะเป็นใช้ไม้ไอติมไม่กี่อันนะครับแล้วก็ลักษณะ เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับเรือกล้วยของพี่แมนที่พี่แมนลงไปครั้งที่แล้วเลยนะครับก่อนไปรับชมนะครับพี่แมนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปโอเคเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยขั้นตอนแรกนะครับนี่พี่แมนจะใช้ตัวไม้ไอติมนะครับวางไว้1อันก่อนนะครับจากนั้นนะครับเว้นระยะ1เซนติเมตรนะครับเว้นระยะ1เซนนะครับปุ๊บ นี่1เซนเสร็จแล้วเราก็วางไปนะครับนี่ให้1เซนแบบนี้นะครับปุ๊บ จากนั้นก็วางอีกอันนึงนะครับนี่ ไม่จำเป็นต้องเท่ากันแบบเป๊ะๆนะครับ จากนั้นก็ครีบที่2นะครับก็เว้น2เซนติเมตรนะครับผม2เซนนี่ เราแค่กะเอาก็พอนะครับแค่เอาไม้บรรทัดมาให้ทาบดูเฉยๆนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่เมื่อได้ลักษณะนี้เสร็จแล้วนะครับนี่เราใช้ไม้ไอติมอีกอันหนึ่งนะครับตัด ใช้กรรไกรตัดนะครับนี่ใช้กรรไกรตัดในส่วนของขอบนี้นะครับอันนี้จะใช้กรรไกรแข็งนะครับกรรไกรไว้ตัดนะครับหรือว่าใครที่มีมีดคัตเตอร์ก็ค่อยๆกรีดนะครับ แต่มีดคัตเตอร์ก็ต้องระวังความคมของมีดคัตเตอร์นิดนึงนะครับเพราะว่ามันคมมากนะครับส่วนตัวกรรไกรนะครับก็ระวังเวลาเราตัดนะครับนี่ค่อยๆตัดนะครับไม่ต้องรีบ จากนั้นนะครับก็วัดระยะนี่นะครับ ไว้ประมาณนี้นะครับปุ๊บแล้วก็ตัด โอเค จากนั้นก็ค่อยๆตัดนะครับ ปุ๊บโอเคนี่ จะได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็วางไว้1อันนะครับแล้วก็ทาบนะครับ นี่ทาบเสร็จแล้วเราก็ตัดอีกอันนึงนะครับนี่วัดระยะปุ๊บ แบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อได้ลักษณะนี้เสร็จแล้วนะครับก็เว้นระยะไว้1เซนนะครับนี่ไว้1เซนนะครับเราจะติดกาวตรงนี้นะครับบริเวณนี้นะครับ2อันนะครับแล้วก็ทาบเข้าไปนะครับไว้ทาบกับตัว เรือของเรานะครับผมนี่นะครับเราก็ติดกาวไปเลยนะครับนี่1อันนะครับปุ๊บ ใครมีกาวตาช้างก็ใช้กาวตาช้างได้นะครับ ขั้นตอนถ้าใช้กาวร้อนก็ระวังความร้อนจากกาวร้อนด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้เนาะจากนั้นก็ทาบลงไปเลยครับ นี่วัด5อันปุ๊บ นี่ทาบไปติดไปเลย ปุ๊บโอเคแล้วก็อันบนอีกอันหนึ่งนะครับ ติดลงไปแบบนี้นะครับ ปึ๊บโอเคจากนั้นก็รอให้แห้งสักพักหนึ่งนะครับขั้นตอนต่อมานะครับเราจะมาวาดตัวหัวเรือนะครับนี่ส่วนหัวของเรือนะครับ ก็ใช้ไม้บรรทัดทาบได้เลยนะครับนี่ ใครอยากได้รูปทรงแบบไหนสามเหลี่ยมนะครับก็ตีเส้นได้เลยนะครับผม นี่ของพี่แมนก็จะเอาประมาณนี้เนาะ ปึ๊บสามเหลี่ยมนะครับ ปึ๊บโอเคของพี่แมนจะเอาแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็ใช้กรรไกรนะครับนี่ ปึ๊บค่อยๆตัดนะครับ จากนั้นเมื่อได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับเราทำการย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความแน่นนะครับนี่ทำการย้ำลงไปนะครับ เลยนะครับแล้วเราก็เสริมไม้ไอติมไปอีก ข้างละ1อันนะครับผม นี่เราก็ใส่ไม้ไอติมอย่างละ1อันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ดามด้วยไม้ไอติมอีก1อันนะครับนี่เราทำการตัดนะครับปุ๊บ แล้วก็วัดนะครับวัดระยะนะครับผม ปุ๊บโอเค นี่นะครับติดกาวนะครับเราก็ดามไว้นะครับเหมือนเดิมนะครับปุ๊บ ปุ๊บโอเค แบบนี้เลย ปุ๊บ ติดกาวย้ำไปนะครับผม โอเคนะครับเมื่อเราได้ลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วนะครับทำการบากนะครับเพื่อจะใส่ตัวหนังยางนะครับผม ปึ๊บ ขั้นตอนนี้ต้องระวังใบมีดเหมือนเดิมนะครับผม จากนั้นเราก็ใช้ตัว หนังยางนะครับ มัดเข้าไปนะครับปุ๊บ นี่เมื่อได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับใช้ตัวไม้นะครับ แล้วก็ตัดนะครับทำเป็นใบพัดนะครับผมปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็วัดระยะนะครับนี่วัดระยะนะครับ ไม่ให้ไม้มันชนนะครับนี่ อันนี้ระยะก็จะเป็น2เซนครึ่งนะครับ2เซนครึ่งเราก็จะวัดตัวนี้นะครับ5เซนนะครับผม5เซนนะครับ ก็ตัดได้เลยครับ ปุ๊บ นี่หลังจากนั้นนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับปุ๊บ ใส่เข้าไปแล้วก็ทำการหมุนนะครับ หมุน หลังจากนั้นนะครับก็ใช้กาวติดนะครับ นี่ถ้าเกิดว่าใครมี กาวตาช้างก็สามารถใช้กาวตาช้างได้นะครับ หรือว่าถ้าใครมีกาวร้อนก็ใช้กาวร้อนได้เลยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ นี่เรือไม้ไอติมนะครับ เดี๋ยวเราไปเทสกันนะครับว่าจะวิ่งดีแค่ไหนนะครับผม อันนี้พี่แมนไม่มีแม่น้ำใหญ่ๆให้เล่นนะครับ พี่แมนจะเทสในกะละมังให้ดูนะครับ ถ้าใครมีแหล่งน้ำใหญ่ๆก็สามารถพาไปเล่นได้นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พี่แมนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามชมได้เลยก่อนจบพี่แมนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ